ผมต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่า ตอนนี้วงการ AI สร้างวิดีโอ มันไม่ใช่แค่กำลังมา แต่มันกำลังระเบิดเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น Veo3 ที่ก่อนหน้านี้ก็นับว่าสะเทือนวงการแล้ว ไม่กี่วันมานี้ยังมี Sora ตัวใหม่จาก OpenAI อีก เรียกว่าดุเดือดกันมากๆ และมีอะไรใหม่ๆ ให้เรามาเล่นเต็มไปหมด จนแทบจะตามไม่ทันกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ครับ ผมอยากจะมานำเสนอ AI วิดีโอที่ยอดเยี่ยมมากๆ อีกตัวหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งในชื่อที่ทุกคนในแวดวงพูดถึงกันเยอะที่สุดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และที่ผมอยากมาเล่นให้ทุกคนดูมากๆ นั่นก็คือ Kling 2.5 Turbo ครับ ใช่ครับ ตัว Turbo เนี่ยแหละ คือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจากฝั่งจีน ที่ตอนนี้หลายคนบอกว่าแรงสุดๆ ทั้งในแง่คุณภาพ ความเร็ว และราคาที่ไม่แย่เลยครับ เพราะงั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับว่า Kling 2.5 Turbo มันโหดตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่ก่อนอื่นสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI อะไรยังไง รายการที่จะเปลี่ยนความกังวลให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ ลดความกลัว เพิ่มความเข้าใจ และทำให้ AI เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในมือคุณ ผมคิดครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ Kling AI คือแพลตฟอร์มสร้างวิดีโอด้วย AI หรือ AI Video Generator ที่พัฒนาโดย Kuaishou AI Lab ทีมวิจัยด้าน AI จากบริษัทจีนยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ นั่นก็คือ Tencent มันเองครับ จุดเด่นของ Kling คือสามารถแปลงข้อความ text ให้กลายเป็นวิดีโอสมจริงระดับภาพยนตร์ ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที Kling เนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเก่งด้านฟิสิกส์ การเลียนแบบการเคลื่อนไหวของกล้อง และการ render ใบหน้าที่ละเอียดจนแทบแยกไม่ออกจากของจริง และรุ่นล่าสุด Kling 2.5 Turbo ที่เพิ่งออกมาใหม่นี้ยังอัปเกรดความเร็ว ความเสถียรและความสมจริงของวัตถุและมนุษย์ ขึ้นไปอีกขั้น จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในคู่แข่งสำคัญของ Sora จาก OpenAI ในตอนนี้เลยครับ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมเลยได้มาลองนั่งเล่น Kling 2.5 Turbo นี้ดู และเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังครับว่า ความสามารถไหนของ Kling ที่ผมว่าน่าทึ่งมากที่สุด มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยลองดูวิดีโอที่ผม gen มานี้นะครับ และนี่คือ prompt ที่ผมใช้ครับ สั้นๆ แค่นี้เลย ที่ผมว้าวมากเทียบกับเวอร์ชั่นเดิมคือความสมจริงครับ Kling รุ่นนี้ได้อัปเกรดฟิสิกส์ของโลกเสมือนได้แบบก้าวกระโดดเลย คือมันเข้าใจแรงโน้มถ่วง แสง เงา การเคลื่อนไหวของวัตถุได้ดีขึ้นแบบโคตรเยอะ ถ้าเป็นรุ่นเก่า เวลาให้มันสร้างคนเดินหรือของหล่น มันก็จะมีอะไรแปลกๆ มาให้เห็นตลอด ของจะหล่นเบาเกินจริง หรือเท้าไม่แตะพื้น แต่พอมาเวอร์ชั่นนี้ทุกอย่างมีน้ำหนักขึ้นหมดเลย จังหวะการเคลื่อนไหวที่ดูอิงตามหลักฟิสิกส์ มีจังหวะกล้องสั่นจากแรงระเบิด แสงสะท้อนบนตัวเครื่อง เหมือนทีม VFX ทั้งทีมมานั่ง render ให้เลย ส่วนพลังที่ 2 อันนี้คือจุดที่ทำให้ผมถึงกับร้อง เฮ้ย ออกมาเลย นั่นก็คือเรื่องของ Camera Control ลองดูคลิปนี้นะครับ โดย prompt ที่ใช้ก็คือ ที่ผมทึ่งคือการที่ Kling 2.5 มันเข้าใจคำสั่งกล้องได้เหมือนคนทำหนังจริง ๆ ทั้งการ pan ลง ซูมเข้า แสงสะท้อนในตา มุมกล้อง cinematic จัดเต็ม คือมันไม่ได้แค่สร้างภาพเคลื่อนไหวแล้วจบ แต่มันเล่าเรื่องผ่านกล้องตามที่เราสั่งได้แล้ว มาที่พลังที่ 3 กันครับ การ simulate ร่างกายมนุษย์เนียนสุดแบบแทบไร้ที่ติ ลองมาดูวิดีโอของผมกันครับ ก่อนหน้านี้ AI วิดีโอเจอปัญหาใหญ่เลย คือคนบิดครับ แขนขาไม่ตรง คอศอกกลับด้าน เดินแล้วเท้าลอย แต่ดู performance ของ Kling 2.5 สิครับ จังหวะหมุนตัว ขยับเท้า ยันมือ สรีระมันถูกต้องมาก ยันกล้ามเนื้อที่แขนเลยเห็นไหมครับ ผมที่สะบัดตอนหมุนก็ถูกตามหลักแรงโน้มถ่วงสุดๆ คือมัน smooth แบบ motion capture จริง ๆ เลยอะแต่มันมีรายละเอียดหนึ่งที่ยังไม่เป๊ะนะครับ คุณผู้ชมคนไหนหาเจอบ้างว่าตรงไหน คอมเมนต์มาหน่อยครับ ดูซิว่าเจอจุดเดียวกับผมไหม ต่อไปนะครับ เพื่อทดสอบขีดจำกัดของมันมากขึ้น ผมลองใช้ prompt นี้ครับ ฟังดูเหมือนฝันแน่ ๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งเทียบกับ prompt ก่อนก่อนหน้า prompt นี้นับเป็น complex prompt หรือ prompt ที่ซับซ้อน เพราะมี 3 องค์ประกอบหลักที่ทำอะไรไม่เหมือนกันสักอย่าง มนุษย์ สัตว์ วัตถุลอยในอากาศ มีการเคลื่อนไหวหลายแบบพร้อมกัน เล่นไวโอลิน พลิกหน้าหนังสือ ปลาว่ายในอากาศ สภาพแสงและ texture ที่จำเป็นต้องสมจริงแต่เหนือจริง เพื่อทดสอบฟิสิกส์แสงและเงา แต่ Kling ก็ยังสร้างออกมาได้ครบอย่างเหลือเชื่อ ถามว่าประทับใจไหม บอกเลยว่ามากครับ เพราะมันเข้าใจองค์ประกอบซับซ้อนใน prompt เดียวได้ขนาดนี้ ถือว่าโหดมากแล้ว แต่เรายังไม่จบแค่นี้ครับ และผมต้องการวัดขีดจำกัดของมันไปอีกขั้นหนึ่งด้วย prompt นี้ครับ และตามคาดนะครับ Kling ก็ยังมีจุดอ่อนครับ คือเขียนตัวหนังสือในวิดีโอไม่แม่น และเป็นจุดอ่อนที่ AI เจนวิดีโอหลาย ๆ ตัวก็เป็นเหมือนกัน ที่มันเขียนมาในวิดีโอนี้เนี่ย มันไม่ได้คล้ายคำว่า hello เหมือนที่ผมสั่งเลยครับ ขึ้นต้นด้วยตัว H ถูกอย่างเดียว <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ Kling 2.5 Turbo แสดงให้เห็นคือ เรากำลังเข้าสู่ยุคที่ AI เข้าใจภาษาของภาพยนตร์แล้วจริง ๆ อีกไม่นานการสร้างหนังสั้นหรือโฆษณาอาจไม่ต้องมีทีมถ่ายทำครบชุดอีกต่อไป เราอาจแค่พูดไอเดียแล้วให้ AI render ออกมาได้เลย และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของ AI Filmmaker ตัวจริง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ถ้าได้ลอง Kling 2.5 Turbo คุณอยากให้มันสร้างวิดีโอแบบไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ และถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ช่อง AI อะไรยังไงของเราไว้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆ แล้วรอบหน้ามาเจาะลึกเทคนิคการเขียนพรอมต์สำหรับการสร้างคอนเทนต์วิดีโอแบบนี้กันครับ รอติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ